สเด็จสเด็จสเด็จ
เด็ดนะผมมันมันมันได้บ่ทัน
ได้บ่ได้วะ มันได้เอาดำน้ำเรื่องแล้ว หนึ่งสองสาม
โอ้เพิ่นเหยียบไว้เนาะเพิ่นถ่ากล่องเนาะเอ้ย นี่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 มา
ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่
ของบ้าวซูมนะ
ปลาดูใครวะ
โป้
ปลาดูยื้อวะปลาดูไล่ขนาด
เดี๋ยวโอ้น้อยน้อย ลูกมันตัวนี้
รุดเลยซูมเด้อ
ไป โอ้ยไว้พันไปเลยไปได้มันจะโดนเหยียบตีแล้วเหยียบตีแล้ว
เออ บ้ายา
บายอ่ะ โอ้ยทำการกับน้อยก็ต้องหันซ้ำ
นี่เอาปลาดู
เบี้ยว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 
เอ็ดตัวกินบ่นี่
พวกเลยได้เยี่ยนเมื่อกี้นี่ฮัน
ว่าเรียนได้ฝานะเข้าท่าวะ
ผลงานพี่น้องพี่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  ทำที่ไหนบุได้บุได้บุได้ซับบุได้ซับหัวบุได้แล้ว โอ้ยตัวพวกนี้ตัวเดียวที่หลายปีขนาดเลยฮัน
อ๋อ
ก็ขาเอาป่าเฮ้ย เอ้ยพี่น้องผลงานนะ ไปไปกินไปดิฮัน
ไปเลยเอ็ดตัวกินบ่นี่
เจอแล้วเจอแล้ว
ตาบอดซะบ่
บ้า
<laughs>
เอาบ้าค่อย ใส่ลูกผู้ใดนี่พี่น้องไอ้นี่ ว้าว อืมป่านี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แต่ปลาดู มีแต่ปลาดู
สัตว์ใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยสัตว์ใหญ่อีกแล้ว
โอ้แค่ตัวนึงนะเนาะเสียดายฮะไอ้หางคือขาดสุดตัวนะ หางขาดเหรอ
บ้าว่าไป
โมแม่น
ตาบอดกู
บ้า ตาบวงตาบอดเลยเลยว่าจะค่อยดินไปพี่
เออจังเลยมึงมาคบแม่มึงเด้อพุ่นล่ะ
ดูมันคุบเงียบว่าอยู่เอาออกบ่ได้ แต้มสองมาแล้วครับแต้มสองมาแล้วพี่น้อง อือ
ลูกมันอันนี้
เอ็ดตัวกินปลาดู
เอาแล้วได้บาทเนี่ย
ละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ขอเยอะพี่น้องขอเยอะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาคอเยอะปลาคอเยอะ ใช่รู้ไหมปลาคอเยอะคืออะไรน่ะ
ปลาคอเยอะเป็นปลาดุกบาย
การฝึกฝนวิทยายุทธของเรา
จะวางตะเพียวเลย้
โอ ย
จะวางตะเพียวเลย
โอ้ถู
มือแต่ละเนาะ
ใส่ถุงพายเมื่อเขา สุดยอด
โอ
โอ้ถูพี่น้อง
้ พี่น้องพี่น้อง ป้า ฝากคอนเทนต์อีกแล้ว
เกือบเกือบ
ให้รูปเลยให้รูปเลยมาดิเอาให้รูปมาดิ ให้รูปให้รูปพี่ดิโดให้รูป
เอา จังเลย
คืนนี้หมานะเบี้ยว คืนนี้หมานมา
โอ้น้ำพอดี
แม่นเหรอวะ
งงเลย
กดแล้วบ่วะ
เวลามันเดินอยู่ทันทีนะ
เดินเดินเดินโอเคโอเค
คนเอาขึ้นนี่เลยวะ
ขึ้นเลย
เลือกเว้ย
จับเงือบจับเงือบ
จับ
จับปลาเลยนะมา
จับไปหัวปั๊บจับหัวมันหันมองเยอะๆหัน
คนระดับได้ใช่ไหมสนอง
จับหัวมันมองเยอะๆหัน
ปุ๊บจับเงือกมันอ่ะ เวลาเอาปลาก็ป้อนนิ้วเข้าไป จับเงือก เออแล้วปลามันอ่ะปลาจับนี่มันจะไม่ดิ้นถ้าไปจับหัวมันเออมันเวลา
บุยเงียบไปเลย
บ่เยอะ
มันมันจะหลุด
กะยาเอาตัวมือจังเอาเยอะๆกว่านี้
โอ้ตัวน้อยจุพี่พี่ไว้
ยังมีอีกเหรอ
อ๋อมีตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ตัวน้อย
ก็เลยบ้านป๊อปเตอร์ต้นน่ะ
บ่มีวะบ่หันวะ ปุ๊บกี่ตัว
บุยเงียบไปเลยสักแค่นี้แหละ
โอ้โอ้หากันเยอะอยู
เออซับแก
ดีก่ว่าผืนนั้นว่าผืนนั้น
โอ้เอา
กูได้สัตว์ได้ได้หักได้ โอ้แต่เบียร์นี่ห้างกินมากนะ โอ้สวัสดี สวัสดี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  ปล่อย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 เอาไปเป็นแม่พันธุ์ ได้แล้วไปไปปิ้งมาดิ
เออไปให้ปิ้ง
ปล่อย โอ้ ไป โอ้ได้การได้การได้การ โอ้ยน้อยก็คอยน้อยน้อยนึง เอาเปลี่ยนโหมดให้รูปเดิน พี่น้องเอ้ย
มีสร้างไงนี่
โอ้พี่พี่พี่ตัวนึง
ว่าจะตั้มอยู่หกโลเจ็ดโล
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเนี่ยเนี่ย อืม อืม
โอ้
อืม
ยสองดอกบ้านนี่พี่น้องเลย
มามาพี่น้องเอ้ยมา ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อปลาคืออ่อนเนี่ย
แกบอกตอนนั้นหนีไปแล้วงานหนัก กูกลับโรงงานดีกว่าแล้วกูค่อยมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาตอนลมมันลอยเนี่ย
ปลาพื้นปลาพื้นปลาพื้นพี่น้องปลาพื้น พิมพ์จับนี่ไปมี
แต่เขาเสียนะกูเสียคิดตมด้วย
โอ้สัตว์ใหญ่
กดไลค์กดตะไคร้กดเบอร์มะกรูดด้วยครับ
อย่าลืม